นี่พี่น้องบ่าวพรได้แนวกินแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องมื้อนี้
หน้ากองราคาแพงคือกับรถ
ไล่หนวดปลาหมึกพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ไปตลาดมา ก็เลยจัดมาจักหน่อยพี่น้อง นี่ก็กุ้งพี่น้อง กุ้งล่องซีอิ๊วเกาหลีพี่น้อง กับน้ำจิ้มตั้มมือแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องมามามาพี่น้อง มากินแซ่บๆน้ำบ่าวพรมื้อนี้
หนังให้ชีวิต
ครับสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่เนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวพรอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรพอกะเทินมาอีกแล้วมื้อนี้ มากับเมนูนี่พี่น้องหนวดปลาหมึก แล้วก็กุ้งล่องซีอิ๊วเกาหลีพี่น้อง มามามาแซ่บๆน้ำบ่าวพรมื้อนี้ คือเก่าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากซ่องในเด้อพี่น้อง ซ่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพรในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม มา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 มื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆน้องกันก็น้ำจิ้มรสเล็ดพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นตำเอง แซ่บๆโหลดมามามื้อนี้พี่น้องต้องเอาหลาย ลุยเลยพี่น้อง นี่ลองซีบกุ้งก่อนนี่ อืม แม่บ้านเพิ่นลองไว้พี่น้อง ลองซีอิ๊ว กินกับแม่บ้านเพิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ขาดบ่ไร ห้องทองกันจังหน่อย ข้าวเหนียวห้องทองกันพี่น้อง บรรยากาศกับธรรมชาติคือเอาพี่น้องด้านดัง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมันนี่ อืม อืม คักพี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดมามื้อนี้ก็เลยได้อาหารดีจักหน่อยมื้อนี้ มาฝากพี่ฝากน้อง ห่อโลดพี่น้อง กินอาหารทะเลมื้อนี้ กินอาหารบ้านเฮาหลายวันในมื้อนี้หันมาทางทะเลนี่มันพี่น้อง อืม
แพงสุด ของแพงสุดสำหรับบ่าวพร
หนวดปลาหมึกพี่น้อง อืม มื้อนี้จัดเมนูแพงสุดเลยแหละพี่น้อง สำหรับบ่าวพรนี่ เหิงๆกินเทื่อนึงพี่น้อง กินดูบ่ไรเมนูนี่ คืออยากเห็นบ่าวเฒ่าเพิ่นกินพี่น้อง หนวดปลาหมึกใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวลองจัดน้ำเพิ่นเบิ่ง ยำกรุบๆเลยพี่น้องโอ้คักหนวดปลาหมึก อืม คุยน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง อืม
ลอง ซีอิ๊วเกาหลีก็ครั้งแรกในชีวิต
แซ่บพี่น้อง กุ้งดองซีอิ๊วนี่ก็ ครั้งแรกในชีวิตได้เลยพี่น้อง บ่าวพรได้กิน แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง เพิ่นลองเฮ็ดโอ้ก็ถือว่าแซ่บผ่านอยู่ได้พี่น้อง แม่บ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเห็นเขากินเพิ่นก็ลองลองเฮ็ดตามเขาพี่น้อง รอบแรกก็ผ่านเลยบ่าวพรว่า แซ่บพี่น้อง มันสิออก หอมหอม แล้วก็มันหอมกลิ่นง่าพี่น้อง เพิ่นใส่ง่า หัวง่าใส่ ลองมึงเด้อพี่น้อง คักแนวนี้บ่าวพรว่า แซ่บกว่าแซ่น้ำปลาอีกพี่น้อง
สูตรจะไปเบิ่งเอาใน YouTube เด้อพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงบ่ให้เห็นหน้า
แม่บ้านเพิ่นมาสูตรเพิ่นก็เบิ่งมาจาก YouTube นี่พี่น้อง จะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ง่ายๆ น้ำจิ้มคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อืม โอ้แซ่บกว่าแซ่น้ำปลาอีกพี่น้องสูตรนี้ ทั้งหอม อืม ในหนวดปลาหมึกมากมันนี่พี่น้อง ลองอาหารทะเลเบิ่งมัน อืม อืม มามามาพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องฟังลาวฟังไทยเนาะพี่น้อง แซ่บๆน้ำบ่าวพรมานี่ หรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ดีเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งมาส้ม มาเด้อพี่น้องกินแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ กุ้งดองซีอิ๊วพุ่นน่ะ กุ้งดองซีอิ๊วกุ้งกุ้งอิหยังกุ้งโซยุ <laughs> แต่คือนี่ยังเลยพี่น้อง บ่าวพรนี่กินอย่างเดียวบ่าวพรนี่ อืม มาแบบถาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง ได้หนวดปลาหมึกมา สองสามหนวด อืม ขาดว่าไรข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้อง ตามเข้าไปน้ำ โอ้แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินแบบนี้มาเฮิงเลยพี่น้อง หลายเดือนเนี่ย อืม บ่าวพรมักตัวพี่พี่แล้วพี่น้อง ให้เลือกสองอย่างนี่บ่าวพรมักนะ บ่เคยกินแต่ว่ามากินเบิ่งมันแซ่บพี่น้อง อืม อืม ยำกรุบกรุบเลยพี่น้อง
เอาสิจกละ
อืม อิ่มแล้ว ในบ้านเพิ่นอิ่มเลยพี่น้อง <coughs> ยังบ่าวพอดมา สิกินกุ้งลองซีอิ๊วให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ใส่แล้ว ลืม ต้มใหญ่ๆพี่น้องแซ่บๆเลย
มันใช่
อืม
วาง
กุ้งก็ให้มาพี่น้อง พอดี ลุงจอยเพิ่นให้มาว่าน ในบ้านเพิ่นก็เฮ็ดคืนเดียวเท่านั้นพี่น้อง กินได้เลยสูตรนี้ จักเพิ่นใส่หยังแหน่แหละบ่าวพรก็บ่ฮู้คือกัน แต่รับประกันความแซ่บพี่น้อง สีก็โอ้ย สีงามเลยพี่น้อง อืม มันสิมันสิเป็นกรุบกรุบกรุบพี่น้อง รสชาติหอม หอมงาเพิ่นใส่ แล้วมันจะมีเผ็ดเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง
นัว ออกเค็มๆนิดนึง
เผ็ดเผ็ดออกเค็มเค็ม โอ้แซ่บพี่น้อง บ่าวพรว่าคักกูแซ่น้ำปลาเพิ่นได้สูตรนี้ อืม
กำลังไปสิบสองนาทีเพื่อไปตัดทิ้งไปสองนาที
น้ำจิ้มก็รสเด็ดอีดีพี่น้องเผ็ดเป็นเผ็ดเลย ตำมือ มันบ่คือเฮาปั่นนะพี่น้องถ้าปั่นสิบ่เผ็ด ตำมือนี่เผ็ดคัก ฮะเน้นไปทางกุ้งพี่เลยพี่น้อง บ่ได้กินเฮิงแหละ อืม เลี้ยงกุ้งอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง เลี้ยงมันก็บ่แม่นของเฮาเนาะพี่น้องเลี้ยงให้เพิ่น
มีกินแต่เรื่อง
ได้กินแต่ช่วงจับเพิ่นแบ่งให้พี่น้อง สามสี่เดือนกินเทื่อหนึ่ง คือสิบ่หมดดอกพี่น้อง มันหลาย กินไปกินมาก็ อยากอยู่เลยพี่น้อง กินบ่หลายๆคือเพิ่นเนาะพี่น้อง กินซ้ำอิ่มก็พอแล้วบ่าวพร ใส่อีกก็ อื้อหือ มื้อนี้มาแปลกบ่าวพร มีแต่อาหารทะเลทั้งนั้นพี่น้อง บ่ค่อยได้กินเฮิงแหละแซ่บอยู่พี่น้อง ผัก
ผักเทียม
เน้นได้บ้างพี่พี่น้อง เน้นได้บ้างกุ้ง ลองซีอิ๊วพี่บ่าวพร อืม อิ่มแล้วพี่น้อง บ่หมด เอาไว้กินบัดใหม่ โอ้พี่น้องยังหลายอยู่พี่น้อง มาเลยไปอยากทำบ่าวพร กินบ่หมดพี่น้องโอ้ เอาไปกินบรรณาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้มคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงพี่น้อง ผู้เพิ่นเขามาติดตาม บ่ว่าผู้ใหม่ผู้เก่าเนาะพี่น้อง บ่าวพรขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ทักทายสบายดีมากพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มีแนวแซ่บๆบ่าวพรก็สิ มาถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกพี่น้อง ฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี